안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง NMIXX กับเพลงใหม่ที่ปล่อยมาในวันนี้นั่นเองนะครับเป็นเพลง See That NMIXX Comeback ล่าสุดบอกเลยว่าเพลงดี ฟังแล้วก็คือรู้เลยว่า NMIXX แน่นอนถึงแม้จะไม่มี NMIXX Change Up ก็ตาม เพลงเนี่ยทำมาดีมากเลยนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์ของวงท่อนร้องแบ่งดีมากและหลายๆคนเนี่ยเขาบอกกันว่า NMIXX นั้นเลือกใช้สไตล์การร้องแล้วก็การใช้เสียงที่ไม่เหมือน comeback ก่อนๆหน้า คือฟัง smooth ตั้งแต่แรกจนจบเลยทีเดียว มีท่อนให้จำ มีท่อนให้แบบว้าว และที่สำคัญเลยก็คือเป็นการ mix เพลงได้ดีมากเข้ากันดูไม่ขัดหูไม่เอะไม่เอ๊ะ ในตัว M V เนี่ยรอบนี้ทำดีทำถึงนะครับ ซี จี จัดเต็ม และก็ลงทุนมากไม่ได้ถ่ายเพียงแค่แบบว่าฉากง่ายๆแล้วเล่นใหญ่เล่นโตกันเลยทีเดียว และตัว M V เนี่ยสำหรับเราคือชอบมากเลยนะครับ ดูแล้วรู้สึกเหมือนกำลังได้ดูหนังอยู่เลย NMIXX เขาทำดีมากกับคอนเซปต์รอบนี้ เพลงฟังได้ดีนะครับหลายๆคนมองว่าคล้ายกับ Dash ก่อนหน้านี้แต่เป็น Dash ในเวอร์ชันที่อัปเกรดขึ้นกว่าอีก และในตอนนี้ดูเหมือนว่าแม่เกาเขาจะชอบมากเลยด้วยนะครับกับเพลงใหม่ของ NMIXX เปิดตัวได้อันดับดีเลยทีเดียว เจาะเข้าไปอยู่ใน top ร้อย ของ Melon ได้ในอันดับที่ ห้าสิบสอง ชั่วโมงแรกบน Melon Top ร้อย เปิดตัวที่ ห้าสิบสอง ในชาร์ตอื่นๆ อย่างจินนี่ก็เจาะเข้า top ร้อย อันดับแรกนะครับ Bugs เนี่ยก็มาในอันดับที่ สิบสอง กันเลย กระแสเนี่ยมาแรงมากหลายๆคนเขาก็มองว่าหนึ่งเลยคือ NMIXX เพลงดีและมีฐานแฟนคลับที่ค่อนข้างแน่นอยู่แล้ว บวกกับ Haewon Effect นะครับกระแสไวรัลของแฮวอนก่อนหน้านี้ก็มาช่วยเสริมทัพไปอีก เลยทำให้คนเนี่ยให้ความสนใจมากขึ้นกว่าเดิม หลังจากนี้ก็คือความปังของเพลงจะตกคนฟังต่อไป ใครได้ฟังเพลงใหม่ของ NMIXX แล้วเป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่านะครับกับ See That คิดยังไงเต็ม สิบ ให้เท่าไหร่คอมเมนต์กันมานะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย อันยอง